หญิงสาวขี้เกียจจัดค่ะ นอนเป็นอัมพาตเกือบ 20 ปีหลอกให้ทุกคนในครอบครัวเนี่ยดูแลเอาอกเอาใจ สุดท้ายโป๊แตกเพราะว่าหลานนั่นเองค่ะ ที่ประเทศจีนนะคะ ต้องยอมรับเลยว่าเขามีแต่เรื่องแปลกๆเกิดขึ้นโดยตลอด โดยเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของหญิงวัย 35 ปี อาศัยในมณฑลเหอเป้ยประเทศจีนค่ะ เธอนอนเป็นอัมพาตมานานทำอะไรเองไม่ค่อยได้ ต้องคอยให้ครอบครัวเนี่ยคอยดูแล ตั้งแต่เรื่องกินอาหารความสะอาด ไปจนถึงกระทั่งการพลิกตัว โดยที่ใครก็นึกไม่ถึงว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเธอแกล้งทำตัวเป็นอัมพาตมาโดยตลอด โดยหญิงคนนี้ค่ะเขาชื่อว่าอู่กุ้ยอิง พ่อของเธอได้เสียชีวิตไปตั้งแต่เธอยังเด็กๆ จึงทำให้แม่ต้องกลายเป็นเสาหลักของบ้าน เธอมีพี่น้องทั้งหมด 8 คน อู่กุ้ยอิงเป็นน้องเล็กสุด และสุขภาพก็ไม่ค่อยดีมาตั้งแต่เด็ก ทำให้รูปร่างค่อนข้างผอมกว่าบรรดาพี่ๆ แม่จึงสงสารเธอที่สุด และมันก็ทำให้เธอกลายเป็นลูกที่แม่รักที่สุดนั่นเอง และในช่วงไหนนะคะ อูกุ้ยอิงป่วยแม่ก็คอยเอาอกเอาใจลูกเทวดาของแม่เป็นอย่างดี ตามรายงานเนี่ยบอกว่าขนาดคันหัวเนี่ยไม่ต้องเกาเองค่ะ แม่เนี่ยจะช่วยเกาให้ เวลาจะกินน้ำแค่เอื้อมมือออกไปเนี่ยแม่ก็หยิบมาให้ ถ้าอยากกินผลไม้อะไรเนี่ยแม่ก็จะรีบจัดแจงหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเอามาป้อนให้ถึงปาก ทำให้เธอใช้ชีวิตสบายจัด แค่นอนดูทีวีไม่ต้องลุกออกจากเตียงไปไหนกันเลยและเมื่อเคยชินกับการถูกเอาใจนะคะทำให้อู่กุ้ยอิงค่ะเริ่มเอาแต่ใจตัวเองมากขึ้นทุกวัน ถ้ามีอะไรไม่ได้ดั่งใจแล้วเนี่ยก็จะร้องไห้เสียงดัง จนกว่าเธอจะได้ในสิ่งที่ต้องการ เคยมีครั้งหนึ่งค่ะ เธอเห็นพี่สาวเธอมีของเล่นสวยๆ เธอก็อยากได้บ้าง เธอก็ร้องไห้เสียงดังจะเอามาให้ได้ แม่ป้อนอะไรก็ไม่ยอมกิน จนสุดท้ายค่ะแม่ก็เลยไปดุพี่สาวแล้วก็นำของเล่นมาให้เธอ ยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่อู่กุ้ยอิงก็กลายมาเป็นคนขี้เกียจชอบนอนอยู่แต่บนเตียงดูแต่ทีวี รอให้แม่มาดูแลจนกระทั่งค่ะเมื่อเธออายุ 16 ปี อู่กุ้ยอิงก็มีปัญหาทะเลาะกับพี่ชาย ก็ไม่ทราบว่าเรื่องอะไรนะคะ แต่ว่ามันทำให้พี่ชายเนี่ยตบหน้าเธอไปถึง2ครั้ง และด้วยความที่ถูกเลี้ยงแบบโอมาตลอด ไม่เคยเจอเรื่องกระทบจิตใจแบบนี้มาก่อนเลย นี่ก็เป็นครั้งแรกที่เจอเรื่องทุกข์ใจ มันทำให้หลังจากนั้นค่ะ เธอก็เริ่มป่วย ก่อนจะบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นอัมพาตเมื่อผู้เป็นแม่รู้แบบนั้นนะคะ ก็ได้รีบพาลูกสาวไปหาหมอ แต่หมอเขายืนยันว่าอู่กุ้ยอิงสุขภาพแข็งแรง ร่างกายก็ปกติดีแต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยเธอก็ยังแสดงอาการเป็นเหมือนคนป่วยอยู่ดีค่ะ นอนอยู่แต่บนเตียง ไม่ทำอะไรไม่ไปเรียนด้วย สุดท้ายแม่ก็ต้องกลายเป็นคนที่คอยดูแลประคบประหงม จนเวลาผ่านมา 20 ปีนะคะ อู่กุ้ยอิงก็อายุ 35 ปีแล้ว แม่ของเธอก็ได้เสียชีวิตลงค่ะ ทำให้ทางอู่กุ้ยหลิงค่ะ ผู้เป็นพี่สาวของเธอเนี่ยต้องรับหน้าที่ดูแลน้องสาวคนเล็กมาดูแลต่อที่บ้านนะคะ และเนื่องจากอู่กุ้ยหลิงกับสามีเนี่ยเป็นแค่เกษตรกรธรรมดาต้องออกไปทำงานในไร่ ไม่สามารถดูแลน้องสาวได้ 24 ชั่วโมงเหมือนตอนแม่ดูแล ทำได้แค่หาเวลาบางช่วงกลับรีบกลับมาทำอาหารให้น้องสาว แล้วก็ต้องรีบกลับไปทำงานในไร่ต่อ แต่ว่าจู่ๆก็มีอยู่เดือนนึงมันก็เกิดเรื่องแปลกขึ้นนะคะ เมื่อพี่สาวกำลังจะเข้าบ้านหลังจากไปทำไร่เสร็จ ก็ไปเห็นเงาคนในบ้าน พี่สาวก็ตกใจนึกว่าโจรขึ้นบ้าน รีบวิ่งมาดูน้องสาวสุดที่รักก่อนเป็นอันดับแรก แต่ก็ไม่เจออะไรผิดปกติ เพราะว่าอู่กุ้ยอิงเนี่ยก็นอนปกติ แต่ว่าเรื่องนี้เองมันก็ทำให้พี่สาวเขาไม่สบายใจแล้วก็เป็นห่วงน้องสาว ก็ไม่รู้ว่าโจรหรือว่าเรื่องเหนือธรรมชาติกันแน่ จนกระทั่งวันหนึ่งค่ะ ลูกสาวของอู่กุ้ยหลินนะคะ ได้มาเล่าให้แม่ตัวเองฟังว่า เห็นนะที่เป็นอัมพาตลุกเดินได้ แต่มันไม่มีหลักฐานยืนยันว่าเด็กพูดจริง อู่กุ้ยหลินกับสามีเนี่ยก็ตัดสินใจติดกล้องไว้ที่บ้านเพื่อบันทึกภาพสิ่งที่เกิดขึ้น จนได้เห็นอู่กุ้ยอิงกับน้องสาวที่เป็นอัมพาตลุกขึ้นจากเตียงไปหาถั่วกินในครัว ก่อนที่จะกลับมานอนลงบนเตียงแบบเดิม พอพี่สาวเห็นหลักฐานแบบนั้นถึงกับช็อก แต่ว่าน้องสาวก็กลับมาทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น พี่สาวกับสามีจึงต้องบังคับน้องสาวให้ไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจอีกทีหมอก็ยืนยันว่าเธอไม่ได้เป็นอัมพาต ร่างกายแขนและขาของอู่กุ้ยอิงปกติดี แต่หมอบอกว่าอู่กุ้ยอิงเนี่ยมีความผิดปกติทางจิต น่าจะมาจากด้วยความที่คุ้นเคยในการที่มีแม่คอยดูแลมาตั้งแต่ยังเด็ก โตมาก็เคยตัว จนทำให้สูญเสียความสามารถในการพึ่งพาตัวเองไปอย่างสิ้นเชิงนั่นเองค่ะ โอ้โห เรื่องนี้ก็ไม่น่าเชื่อว่าจะมีแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ เราหันมาดูแลคนในครอบครัวกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชม
สนับสนุนโดย น้ำพริกเฉลิมไทย ใครชิมก็อร่อย น้ำพริกปลาดุกฟูแซบและน้ำพริกปลาสลิดกรอบแซบสั่งได้เลยที่ไลน์@มีดี16